หยิบมาทำ
ฮะ
มามามา
มา
มามาวันนี้แก้คืนหน่อยไหม
อ๋อ
เงี้ยขยับไป
ฟังนะ
มินมิน
ลิ้นส่งก็ยังอยู่เนาะ
มาเอา
เบิด ที่ลิ้นดูเงี้ย
ขอตดขอขอตดได้ป่ะเนี่ย
อ๋อลิ้นดีๆ
ลิ้นแล้วพลิกบับอยู่หันน่ะ
ก็ไปอย่างงี้เหรอปะเนี่ย แต่ที่แทงถึกว่ะ
เหนียว
มันแทงไปแทงไปแต่อย่าแทงกันเด้อ
ตำ เอาเสียลงกันตำเยี่ยวให้รู้จากสามพันด้วย ตำเยี่ยวสามพัน
ไปตาแรก
เอาเยี่ยวเอาสองเยี่ยวอัน พันหนึ่ง
ตาแรกผมผมวอร์มก่อนตาแรกก่อน โอ้สี่สามไปเลยพันเดียวพอตาแรก เอา ผมวอร์มก่อนนะผมวอร์มก่อนเนาะเอาสี่ห้าพันไปเลยเอาตาแรกห้าพัน
เอาได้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 เอาพอยังพอยัง
อ่า ผมวอร์มก่อนนะ
เตรียมเสียเตรียมเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งอ๋อเปิดเลยเปิดเลย
เอาเปิดแล้ว
แม
อ๋อสวย
อ่า
่งไปทางคุณเบิดวะ
อืมอะไรมุงอะไรครับ
เอา อันนี้ไป อันนี้มาอันนี้มาหาพัน
อะไรนะ
เอาไว้ดูเนี้ยเสีย
น้องเท่าไหร่นะ
เอามาหาพัน
กัก
สองสองก้อน ห้าพัน โอ้ เออตามโยมีนะหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเอามาดู
เฮ้ยเฮ้ย มา เอาหลายแท้
เนี่ย ว่าเสี่ยวหกมาใส่ตำได้ปะ
อ๋อใส่กิ้ง
งินดู
ลูกนี่บ่คุ้นวะ
อ๋อ เอาฝึกไว้ไว้ มันกับบ่เชื่องคือนั่นแหล้ว
ตอน
บ่เชื่องคือลูกลูกใส่เด้อ
กักหกห้าดู
ลูกใส่แมงบอกง่ายวะ
เอาหกเอาหกสูง
หกหกสูงเอาหกสูง
เอายัง หกสูงเท่าไหร่นะเนี่ย
หาพันครับ
เอาหกสูง
เอาไป
กักหาหกเลยนะ เอาหาสูงดูหาสูง
เอาหกหา
กักดิ
กักเด้อ
อืม
อ๋อ
กลางหมดเลยดิ
อ๋อมาตำแล้วเนี่ย
ไหนนี่
หมื่นหนึ่งนะ
อ๋อใส่สูงด้วยนะ
ตำแล้ว
เปิด
เนาะ
กินเต็มดิ
โอ้ สามสามก้อนแมงสามมือเลยกว่า
แค่นั้นแหละ
ไอ้บายเย็ด
จิกกือจิกกือ
ได้กินเยอะหรือไม่
มื่นหารมันอ่ะ
อ่า
บัวหกพันตัวนึง หกพัน
เอา แยกกันเอาเด้อ
สามหมื่น หนึ่ง สอง
เรียบเรียบ
แป๊บนึงรู้สูแป๊บนึงบวกในกระเป๋ากัน เอา
แชร์กันยัง
บ่กักแม่มันดอกกูบ่ยักดอกเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
โอเค จัดมา เอาละเอาละเอาละ เอาลิ้นมาสุดแล้ว
สุดสุดสุด
เย้
หนักหนักว่าตาเนี่ย
ไม่ เก่งนะ
เดี๋ยวมันบอกยากอยู่
เอาหกมาดิลูก
อยากบอกยากอยู่ลูก
กักสามตำน่ะ ตำหมื่น ตำเอียว
เอาตามสองหมื่นแล้วเอาแบบ
เอาละ
ตดตำเดียวเลย
เอาละ
อันใดเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตำเอียวเท่าไหร่เสีย
หมื่นหนึ่งเลย
เออ อันนั้นสองหมื่นตำเจ๊
อืม
ออกสูงไปเลย เอา
เอา
ตำเดียว
อี
เออเห็นว่าบอกแล้ว
เอ้ย เอ้ยเป็นได้แล้วมึงเก็บไปให้มันดู
เก็บเป่าเลย
ยากอยู่เดี๋ยวเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปมันก่อน
เก็บก้อนเก็บอันไหนบ่ได้
นี่อันนี้เอาคืนมานี่
แมง
โอ้แมงลูกนี่บอกยากชิบหาย
เออ
แมง
<laughs> เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ตำเยียวกันนะ
เดี๋ยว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 รู้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตำเยียวมือหนึ่ง
ตำเดียวหมื่นหนึ่งครับ
บอกอันนี้สามหมื่นเดี๋ยวแขนใหญ่ก่อน
อืมอืมอืมอันสามหมื่นนั่น ไปลงสองหมื่น
ผมตำสองหมื่นนะ
ตำสองหมื่น
อืม
บอกอันนี้ก่อนนะหมื่นหนึ่งก่อนนะ
เออตำเดียวหมื่นหนึ่ง
นั่นเท่าไหร่
สามหมื่น
ผมตำสองหมื่นนะ
เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เขาดึงมาแล้วอยู่นี่สองหมื่นอันนี้อีกหมื่นห้า
อ๋อ ได้แล้วได้แล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ อันอันเจ้ามือดึงมาไทยทางนี้แล้ว
เอาไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ค่อยบอกอ่ะหมื่นห้าอ่ะ
อ๋อแค่เนาะ
อ่ะสองหมื่นไป โอเคนะ
โอ้
โอเคไหม
แม่งเอ้ย ลูกพ่อ ลูกพ่อไอ้ นั่น
อืม
ทำสี่วะ
<laughs> กดรีบเหมือนก่อนกดรีบหมดแล้ว
เอาเลย เอาละ
ยินแล้วตี
มีแล้ว นักนัก อ่ะสามสองให้เนี่ย สามตำ
อืม
สองตำ
ห้าสี่อ่ะห้าสี่
เอาฝากอันนี้แหละ อันนี้ลงยัง ลงเลย
ติงห้า
ติงห้า
อืม
ยังเนี่ยสามเท่าไหร่นี่ หมื่นหนึ่งตี
อืม
สองเท่าไหร่นี่หมื่นหนึ่งตี
อืม
กักหกห้า หกสูง
เอาเต็ง หกสูงเหรอหกสูงเหรอ
กักหกสูงตี
ต้นหกสูงอะไรต้นเลย ต้นหกสูง
ต้นหกสูง ต้นหกสูง ติงหก
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวแกละดิเออพอดีเต็งหกพอดีอันนี้มันหมื่นหนึ่งพอดีเนาะเต็งหกความเต็งหกความ
ไอ้ยัง ติงหก
อืมเต็งหกความ
เอาตำเหรอ
เดี๋ยว ที่เต็งหาเต็งหกความ
หกสี่หกสี่ลูก
เชียงเชียง
หกสี่
อืม
เออ
ที่ห้าหก
โอ้โหได้หกกี่ดอกวะ
ไม่หก
สิบเอ็ดวะ
สามสองเออ
หก
กักหกเร็วกันแล้วกักหกสูงอะ
เฮ้ยบ่สูงวะ บ่สูงวะ สิบเอ็ดอะ
เอ้ยเอาเอาขึ้นมา
เดี๋ยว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 
ไม่ไปนะ
เอามานี่
เดี๋ยวให้ว่ากัน
พี่เต็งหกนะเต็งหกนะผมอ่ะ
เดี๋ยวสองสามหยุดหยุดหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ราคาเท่าไหร่
สองสามสามใบสามใบ
นี่
อืม
สองสามมันจะได้ปะ
นี่แหละทางคุณเหรออันนี้อีก
ตัว
เท่าไหร่แล้วนะ
เอานี่ไปให้เขานะหมื่นห้าสองสาม
เจ้ายักผมไป
เออเป็นสี่หมื่นทั้งหมดอ่ะ
นี่หมื่นหนึ่งพัน
โอ้ยมัน
อันนั้นห้าพันนะ
นี่หาพันมันสิ
เมียนมีห้าพันทองกันไอ้นี่แหละ
อ๋อ
เอามาเอาพี่เลยนะ เอาของเอาเฮียเอาสองหมื่นนะ
สองหมื่นนะสอง
เรื่องอะไร
เอาเอา
หมื่นนะ
เท่าไหร่ก็
สี่หมื่น
สี่หมื่นหนึ่ง สอง สาม สี่เอาเอา
ไปไหม
ไปไหมสี่หมื่น
เอาดู เออเปิดเปิดเปิดนะ ต่ำ
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออ เฮ้ยไม่ต้องตั้งใหม่ก็ได้พี่
อ๋อตั้งเลย อ๋อพวกกูมาเองมือนี้ เสียกันอยู่นะ
เงียนด้วยเฮีย ผมนะเออแม่หมดเงินเป็นล้าน เพราะหมาเย็ดแม่เออ
เนาะ
เดี๋ยวไปแข่งแมนยูก็ได้พี่
เอากันเมื่อคืนนี้คันแทงริเวอร์ได้ได้เงินบ่
ได้
มันต่อเท่าไหร่
ได้แล้ว
ก็เสมอแต่ตัว รอบรอง
มันไม่มันไม่มีบ้านไปว่ามันเด้
สนามกลางเนี่ยเป็น
กันยืนมักยี่ได้เงินอยู่หรอวะ
เงียบพากันเงียบด้วยวะไม่บอกมา
เอ้าตีโทรอยู่เลยล่ะ เสียมโทรอยู่เลยล่ะ
คุยเลย
เอ้
บ่ได้ไปแต่เบิ่งพร้อมเมื่อวานน่ะนอน
ตัวที่สาม
กินไรแล้วเรา บอกเสียไปกินเขาทั้งเลยบุ เอี่ยงนะหกตีเดียวนะ
อ่ะ
เอามานี่ลูกหกอ่ะมาใส่ตำดู นั่นละเปิดไปเลย เนี่ยเป็นไรล่ะ
อืม
ไปกินเบิด
ตามมัน
สี่สามมาตัวสี่สาม
ไป ไป เอาไปอันนี้มานี่ขึ้นบ้านกักสาม มาของกูเบิดแล้วนี่
อืม
หมื่นห้า
เรียนยากเลย
อันนี้หกพัน
สี่สองเอียว
เลยนะ อันนี้หนึ่งหมื่น
แค่นั้นนะเหลือสองหมื่นเหลือสองหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือสองหมื่นเหลือสองหมื่นมา Thank you teacher.
โอ้แทงกันได้ยังนะ ถือเราถือเราแล้ว
เจ้าคือเงียบตัว
อืม
อืม เอ้ย no di body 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 ยินยินดู
การยินดีสุดยอดเลยทีเดียว หาตั้ม
เออ บอกดอก
ยางมัดดู เสียยางมัดดูเสีย กักห้าหกเอา หกสูง เปิด
ห้าเดี๋ยว
เอาอูได้ซีหรอกวะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดตาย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 
เอามาคืนมา ได้ซีหรอกเว้ย
ตาย
เออได้ซีหมื่นหนึ่งเด้อ
อืมก็เอาไปเลยนิดเดียว
เออหนึ่งหมื่นจ้า
ไป
เคียงกิ้ว
โอ้ มือเริ่มกินคืนแล้วครับช่วงนี้
อืมเดี๋ยวนะ
ก็จะเป็นเสียขาดแล้วครับ ไอ้เคียงนี่มันเคียงอะไรไม่รู้
ผมน่ะโอ้
หมอนี่มักแต่ไปสูงจริงเลย แทงไปสูงอย่างเดียว
กักตามเดียวหน่อย
ห้าสี่ไอ้หนู
เอาหาซี่ให้ เนี่ยคนนึง
แล้วก็ห้าสามไปเลยเอา จัดไป
อ่ายังก่อน
ห้าสาม อ่าห้าสามข้างๆเออนั่นแหละ
หกผู้ใดหกผู้ใดนะ
โคตรยาวได้สามสี่ห้านะ
เดี๋ยววะ
ใส่ตรงกลางเนี่ย เนี่ยเตะตรงกลางสูงกับสี่นะเออแนวนอนออกมา ขยับไปอีก นั่นแหละ
อะไรไหม
พอแล้วครับ
อ้าวห้าสี่
โอ้โห
ห้าสี่มัน
เต็มตีนเลย
น่าจะสามสี่ห้าน่าจะได้
เอา ไป
โอ้โหห้าสี่ครับ เหมาะเลยครับ
ปล่อยลงซีไปปาด อันนี้ก็กินบ่เนี่ย
เออนี่ตัวยาวก็สามสี่ห้าครับเนี่ย
ได้เท่าไหร่คะ
ได้ ได้มาเท่าหนึ่งครับ สองเมตรไม่รู้ว่าได้สองเท่าไหมจำไม่ได้ สองเท่าแล้วดูแล้ว
นั่นแหละสองเท่านั่นแหละเขาจ่ายสองเท่านั่นแหละ
เอาเท่าไหร่เนาะ
หมื่นหนึ่ง
โต๊ะหนึ่งหมื่นครับ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยหมื่นหนึ่งเด็ของผู้ใดเนี่ย
ของผม
เอา
ของออน
อันนี้สองอันนี้โต๊ดหมื่นหนึ่ง
ครับต้น
หาหมื่น
ต้นหนึ่งหมื่นครับ ขอคืนแล้วครับตานี้ครับ ถ้าเป็นห้าสามห้าสี่เนี่ยพอสามสี่ห้าเนี่ยตายเลยครับ
หนึ่ง สองสาม
เอา
โอ้ยอย่างวะ
เฮียก็นับกองข้างเฮียดิ อืม
สี่ มาเย็ด
ห้าครบแล้วห้า
อะไรวะ แม่
บินละ
ผมนะอืม แม่เบิดเงินแปดล้าน เพราะหมายยัดแม่อืมเพราะว่าเล่นไฮโลอืม
กินแล้วเหรอ
อืม
กินแล้ว เมื่อกี้ห้าสี่สี่ อ่ะ
อ๋ออะไร
อะไรทด หกห้าหกสูงไป
อะไรนะ
เอาไปหกห้าหกสูง
ห้าหกสูง อีก
อ่ะใส่สูงดิ
อืม อีกไหม
พอยัง
พอไปละแล้วจะเฮียจี
อีกไหม
เอา
ลงบ่ลงแล้วนี่พอแล้วแม่
แล้วก็ใส่ สี่ห้าหกเนาะ
ก็ได้ไปเยอะดี
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
อืม
อืม
สี่ห้าหก
เอาดิ
โหดยาวเลยพี่สี่ห้าหกพี่
ใช่
เปิด
อือหือเปลี่ยนได้ล่ะ
สิบเอ็ดไปดิ
สิบเอ็ดหรือสิบสองอ่ะ
สิบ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 หยุดวางหยุดวางวาง
สิบเอ็ดนี่นะ
สิบเอ็ด
เดี๋ยว
โอ้เจะมือกินหมดเลยครั้บ
เฮ ย
เจะมือกินหมดเลยครับ
อืม
เอานี่ขึ้นบ้านมานี่
ห้องคณิตศาสตร์
สามผู้ใดสามผู้ใดเนี่ยโอ้ปึกไหลยังวะสามผู้ใด
โอ้มันเอา
ตามตัว
เอามาเร็วๆนะเอามาเร็วนะ
เก็บไปให้เขาเจ้ามือเนี่ยนะเอาเว้ย
เอ้ย
โอ้มันเอาคืนหมดเลยครับ
เอาไป
มาดิ
เออเหลียมือได้หมื่นเดียวนึงแมงลงสามหมื่นได้คืนหมื่นเดียว
ห้าหมื่นผมไปแล้ว
สวยดิสวย
อ๋อตามมา
เอาสิ
เอาใจเขาแม่สามเลย
ลืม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 สอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไอเนียนแล้วไหม เฮ้ยเดี๋ยวเลย
ไอ้ที่ เราจะเพิ่มทองให้เมียอยู่
ล่ะ
ทองคำเปลว
เอาทองปลอมก่อนก็ได้
อ้าว คำเปลว
ยินยิน
แข่งสิบเอ็ดไฮโลได้ไหมครับ
มาดิครับ
กักสี่หก
นอกไปแล้วจะออกอะไรอีก
อืม
ทำ แล้วก็ เอา ทำเอียว
ตำใส่สูงดูเสียตำใส่สูงดูอืมอ่ะจบ
แล้วก็ตำสามอีกอ่ะตำสามอีกอ่ะตำสามนั่นแหละวางเลยตำสามเออ
กักเอาตานี่
เอาได้ถัดมาไม่ออกหรอกออกสูง
เปิดได้ไหม
เอาสองฝั่งแล้วตอนนี้เจ้ามือ
เปิดเปิดเปิด
ต้องคิดอะไรมาก
อ้า
เอา
โดนไปดิ
เป็นจังใด
ว
เป็นจังใดล่ะเนาะความหัก
แค่นั้นแหละ โดนทุกดอก
เป็นจังใดล่ะอันนี้มาหมื่นหนึ่งอันนี้หมื่นหนึ่งคือกัน
แม่งเหมือนกันเลย
สองหมื่น
เอาเขียนเขียนอันนี้นี่มือนึงนะ
สอง สี่หมื่นหนึ่ง
โอ้เฮียต้องไปขอเมียมาเพิ่มแล้วเฮีย
อุ้ย
ขอเมียมาสักล้าน
นี่เลย
อันนี้กักอันนี่กับหมื่นหนึ่งคือกัน
ในกระเป๋าเมียตั้งหนึ่งล้านไปเอามาเลยเฮีย
โอ้
นี่เท่าไหร่
หมื่นหนึ่งของผู้ใดเนี่ย
อันนี้อย่างไงเสี่ยหงเตะคำต้นเหรอ
ของอัวของอัว
เอา
มันก็คำต้นเหรอได้
เอานะ
สองหมื่นห้า
เออ
แต่หาเท่ากันเนี่ย
เอาไปทั้งคุณเลยสี่สูงมัน
โอ้ขอเมียกระเป๋าใบนั้นมาเลยเฮีย
โอ้
สักสองล้านล้านสองล้าน
แค่นั้นแหละ
อะไรเนี่ย
ห้าพัน
สองหมื่นห้า
โอ
แม่ง้เย็ดแม่
ตอนนี้น่าจะ
เออ
น่าจะเจอเกือบแสนแล้วนะน่าจะเจอไปแสนหนึ่งแล้ว
แค่นั้นแหละ ตาเดียวจอด
ทองคำปลิว
กองคำเปลวแล้ว
มาเย็ด
ไปโทรให้เวลาโทรหาเมียก่อนเลยไป